มาร์คอยู่งานลูกโหนดสทิงพระครับคลิปนี้อาจจะต้องยาวหน่อยนะครับพยายามถ่ายทุกๆมุมเพื่อให้พี่ๆได้เห็นบรรยากาศของงานปีจะจัดหนึ่งครั้งครับพี่ๆกินในงานมีเยอะมากเห็นน้ำลำไยน่ากินรีบพุ่งไปอย่างไวเลยตัวลำไยมีความหอมชื่นใจมากๆเลยครับให้เนื้อกันแบบจุกๆคลายร้อนกันเสร็จแล้วก็เดินกันต่อภายในงานก็จะมีหลายโซนโซนสายแฟชั่นรองเท้าเสื้อผ้าก็มีนะครับนี่ก็เจอร้านเสื้อผ้าที่ถูกใจแล้วแนวมาร์กเลยครับแล้วใครที่กำลังจะมางานลูกโหนดเตรียมตัวล้างท้องกันเลยครับนี่ของกินน่าทานเยอะมากมาร์กเดินไปเดินมาก็ไปสะดุดตากับร้านยำร้านนี้เลยครับก็เลยจัดมาหนึ่งที่เลยครับยำไข่หมึกรสชาติอร่อยจัดจ้านไข่หมึกหวานสดเดินไปไม่ถึงไหนเลยครับรู้สึกว่าอิ่มซะแล้วมาร์กมันสายกินอยู่แล้วครับไม่หวั่นไปต่อครับอ๋อมาร์กลืมบอกไปเลยครับงานจะเริ่มจัดตั้งแต่วันที่
คลิป มาร์ค หนึ่ง ของ เห็น ตัว ให้ ภาย โซ นี้ แล้ว เตรียม ที่ มา ยำ ไข่ เพราะ อ๋อ
28 มิถุนายนไปจนถึง
ไป
4 กรกฎาคมครับใช่แค่อาหารนะครับที่มีมากยังมีการประกวดการแข่งขันและจัดเต็มกับการแสดงอยากจะแอบกระซิบว่าวันที่
ยัง และ อยาก
4 สุดท้ายเอกชัยศรีวิชัยโชว์มาครับเต้นแทนคนรอดูเลยครับวันนี้อิ่มทั้งท้องอิ่มทั้งใจกันไปเลยใครที่มีลูกก็พาลูกกันมาได้นะครับของกินในงานก็ราคาจับต้องได้มาร์กอยากจะเชิญชวนพี่ๆลองมาเที่ยวงานดูครับของกินอร่อยแถมราคาถูกด้วยแล้วยังมีโซนขายของเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ภูมิปัญญาชาวบ้านอีกด้วยครับ
คืน ตื่น วัน หรือ และ ผลิต นี่แหละครับคือเสน่ห์ของงาน
มีความเป็นเอกลักษณ์ที่ลงตัวเพลิดเพลินสนุกสุดๆไปเลยผู้ใหญ่อย่างเราสนุกกันหน้าเวทีเสร็จแล้วยังมีโซนสวนสนุกให้เจ้าตัวน้อยด้วยนะครับ
เที่ยว ผู้ใหญ่ ยัง แล้ว
ยังมีอาหารให้ป้อนเจ้ากระต่ายอีกด้วยครับตอนแรกผมคิดว่าเจ้าตัวเล็กจะสนุกที่ไหนได้มาร์กก็สนุกไปด้วยครับนั่งชิงช้าสวรรค์แล้วคิดถึงตอนเด็กๆเลยครับมาที่งานลูกโหนดครบจบอิ่มทั้งสนุกมาร์กอยากให้พี่ๆลองมาผ่อนคลายกันดูนะครับ
ที่ มา